พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับสิ้นล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รักพระเจ้าทรงตำหนิประชากรผ่านทางประกาศกมีคา ท่านได้ให้ภาพของอิสราเอลที่ต้องถูกพิจารณาคดีความต่อหน้าพระเจ้า ท่ามกลางพยานที่หนักแน่น พระเจ้าจะทรงเป็นผู้ที่ทำเรื่องนี้ เพื่อตอบโต้ชนอิสราเอล เพราะพวกเขาลืมสิ่งดีที่พระเจ้าทรงประทานให้ พวกเขาควรมองถึงความรอดพ้นที่พระองค์ประทานให้ พระองค์ทรงทำกิจการยิ่งใหญ่ให้เขาทั้งหลาย แต่พวกเขากลับตอบแทนด้วยการเป็นกบฏและละทิ้งพระองค์ พระเจ้าไม่ทรงปรารถนาจะนำภัยมาสู่ชนอิสราเอล แต่เป็นพวกเขาเองที่นำเรื่องไม่ดีมาสู่ตนเอง พวกเขาจึงต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ตนกระทำแม้ต้องประสบกับเรื่องต่างๆ แต่ประชากรอิสราเอลก็ยังไม่ได้รู้สำนึก ตั้งคำถามที่แสดงความไม่พอใจของพวกเขาว่า พวกเขาต้องทำสิ่งใดหรือต้องชดเชยบาปที่ทำด้วยหรือ แทนการที่จะสำนึก พวกเขากลับบ่นว่าพระเจ้า และเรียกร้องให้พระองค์ต้องเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่พวกเขาที่ต้องเปลี่ยน คริสตชนพึงระวังการดำเนินชีวิตเช่นนี้ การหลงผิดเพราะรักตนเองมากจนกลายเป็นความเห็นแก่ตัว นำเราสู่หนทางแห่งความพินาศเสมอ ซึ่งนอกจากจะทำให้ตนเองเดือดร้อนแล้ว ยังทำให้ผู้คนรอบข้างต้องเดือดร้อนตามไปด้วย คริสตชนที่อยากมีความก้าวหน้าในชีวิต แต่ยังอยากทำแบบเดิม เพราะไม่อยากออกแรงอะไร ไม่มีวันจะบรรลุถึงสิ่งที่ตนปรารถนาอย่างแน่นอน พระเจ้าทรงเน้นถึงสิ่งที่พระองค์ทรงปรารถนาที่จะให้เราทำ ซึ่งพระองค์ทรงกำหนดไว้แล้วตั้งแต่เมื่อเริ่มต้น พระเจ้าไม่ทรงเรียกร้องอะไรที่ซับซ้อน พระองค์ทรงให้ทำสิ่งที่ยุติธรรม รักความดีงาม และดำเนินชีวิตอย่างสุภาพถ่อมตน สิ่งทั้งหลายนี้ล้วนเป็นสิ่งที่ดีสำหรับการดำเนินชีวิต โดยเฉพาะการมีความสุภาพถ่อมตนในหัวใจ นำมาซึ่งผลดีที่จะหลั่งไหลออกมามากมายในชีวิต วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอให้เราได้ยอมรับและปฏิบัติตามพระวาจาด้วยใจสุภาพ เพื่อเราจะได้เป็นที่พอพระทัยพระเจ้า และทำให้เรามีสันติสุขอย่างแท้จริง
โปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ และชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ หากคิดถึงเมื่อข้ารับสิ่งนั้น นั้นชีวาหันมาถึงบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์จากบาปของข้าเถิด